หนึ่งคนเท่านั้นค่ะ จริงเหรอ พาสั่งล็อกดาวน์แล้วนะ5 โมงเย็นวันนี้แล้วนะ ล็อกดาวน์แล้ว ต้องกลับบ้านก่อน5 โมงเย็น จากนั้นเลยแม่พาตื่นจากภวังค์ทันที ช็อกมากเลย มันไม่ได้คิดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันแค่คนเดียวล็อกดาวน์ได้เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่พาหมดแล้วซึ่งหนทางไปค่ะ ล็อกดาวน์เต็มตัวค่ะ อากาศอย่างนี้เหมือนโดนขังเลยค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ของไทยเรา แล้วก็เป็นวันที่ได้รับข่าวว่า พวกเราจะได้พักผ่อนค่ะบรรดาแม่ๆทั้งหลาย ล็อกดาวน์ค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะ เป็นอะไรที่ช็อกมากเลย เราปลอดโควิดมานานหลายเดือนมากเลยค่ะ จากที่เมลเบิร์นหรือว่าซิดนีย์เขาล็อกดาวน์กันประท้วงกัน แต่เรานี่อยู่สบายค่ะทำงานใช้ชีวิตปกติ พอไปถึงที่ทำงานเพื่อนเดินมา พามีคนติดหนึ่งคนจริงเหรอ ตกใจเหมือนกัน แต่ไม่ได้มากมายเพราะว่า คิดว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมี เพราะว่าเขตรอบข้างเขาก็มีติดกันตลอด แต่เราเมืองของเราไม่มีมานาน แต่คิดว่าบางวันหนึ่งมันก็ต้องมา แต่อาจจะไม่รุนแรงเพราะว่าเมืองของเราค่อนข้างเซฟ และปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดมาเสมอค่ะ แล้วพอเพื่อนบอกอ่ะมีหนึ่งคน new case ประมาณ2 วิ <laughs> แฟนโทรเข้า ก็เลยลุกไปรับโทรศัพท์แฟนบอกว่า ซื้อกระดาษทิชชู่หน่อยนะ ถ้ามีเวลาเดินไปซื้อกระดาษทิชชู่สักแพ็คหนึ่งเผื่อล็อกดาวน์ก็เลยบอกโอเค ถ้าฉันมีเวลาฉันจะไป พอเดินกลับมานั่งทำลูกค้าต่อ จากนั้นมีลูกค้ามีโทรศัพท์เข้า แล้วได้ยินลูกค้าคุยว่าทำงานที่บ้านอาทิตย์หนึ่งนึกว่าเป็นแต่ลูกค้าที่ว่าที่ทำงานเขาอาจจะสั่งให้ทำงานที่บ้านอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาก็บางคนเขาก็ยังทำงานที่บ้านอยู่ค่ะ ยาวมาจากปีที่แล้วปีก่อน ก็มีสลับทำงานที่บ้าน2 วันทำงานที่ทำงาน1 วันก็เลยไม่ได้คิดอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเฉพาะลูกค้าที่เขาโดนที่ทำงานเขาแบบจัดสรรว่าให้ช่วงนี้เธอทำงานที่บ้านอะไรประมาณนี้ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ พอลูกค้าคุยเสร็จ เพื่อนเดินมา พาสั่งล็อกดาวน์แล้วนะ อู้เหมือนมันช็อกค่ะ ช็อกมากเลย มันไม่ได้คิดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันแค่คนเดียวล็อกดาวน์ได้เหรอ ความคิดว่า มันแค่คนเดียว มันไม่น่าจะยังล็อกดาวน์อะไรประมาณนั้นเพราะเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ เขาบอก5 โมงเย็นวันนี้แล้วนะ ล็อกดาวน์แล้ว ต้องกลับบ้านก่อน5 โมงเย็น จากนั้นเลยแม่พาตื่น จากภวังค์ทันที แล้วมันเป็นแบบ มันกระทันหันนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า กระทันหันมาก แล้วเพื่อนมาอีกที พาคนที่ติดอยู่เขตเราเองนะ Oh my god เป็นตื่นเต้นเข้าไปอีก มันไม่ใช่ว่าความตื่นเต้นดีใจอะไร มันเป็นความที่ว่าเรารับไม่ทัน เราตั้งรับไม่ทัน มันไม่คิดว่ามันจะใกล้ตัวขนาดนี้ ลูกค้าก็ที่ book ไว้ก็ book ไว้บ่าย 3ก็โทรมาเลื่อนเป็นบ่าย 2นี่ประมาณช่วงเที่ยงลูกค้าก็เริ่มบางแม่พาก็เลยถามเพื่อนว่าเออแล้วกี่โมงเราจะได้กลับบ้านเนี่ย เราล็อกดาวน์นะ เราจะต้องถึงบ้านก่อน5 โมงไหมหรือยังไงอะไรยังไง เพื่อนก็เลยถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกอ๋อรอให้ลูกค้าพามาก่อนแล้วพอพาเสร็จลูกค้าก็เราก็กลับบ้านกันเลย หลังจากนั้นก็กลับ พอลูกค้าไม่พามาไม่พาก็รีบใหญ่เลย <laughs> รีบใหญ่เลยเขารีบเขาทำทั้งแว็กซิ่งทำทั้งสีคิ้วสีขนตาแม่พาก็ทำให้เขาแล้วเขาก็จะทำทั้งมือทั้งเท้าเลยแม่พาก็ เวลาช่วงที่เราแช่ขนตาขนคิ้วกับสีอยู่แม่พาก็เอาเครื่องเล็กไปเจียสีออกอยู่ในห้องนั้นเลยค่ะ ห้องแว็กซิ่งเลยด้วยความที่ว่าเออเราเสร็จลูกค้าคนนี้แล้วเราจะได้กลับบ้าน ประมาณนี้ไม่ยอมออกมาข้างนอก คือทำอยู่ข้างในเลยสีเขานอนอยู่นอนสีแช่อยู่ในตาในคิ้วเขาเราก็ เครื่องก็เจียเล็บ <laughs> เอาสีออกด้วยความว่า เพื่อนจะได้กลับบ้านเร็ว ที่ไหนได้เสร็จข้างในห้องออกมาลูกค้านั่งเต็มข้างนอก <laughs> เจ้าของร้านรับลูกค้าเข้า เต็มหมดเลย เพื่อนก็โมโหเพื่อนบอกว่าไหนว่า เธอเสร็จลูกค้าแล้วจะให้กลับบ้านอันนี้รับมาเต็มเลยแล้วจะได้กลับไหมเนี่ยแม้แต่5 โมงยังไม่ได้กลับ <laughs> สุดท้ายก็คือทำกันยาวยัน5 โมงเลย5 โมงนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานของคนแทบทุกคนนะคะ ก็เลยรถจะเยอะ แต่เมื่อวานนี้คือ5 โมงนี้รถว่างบางตาแล้วค่ะแม่ว่าก็รีบขับกลับบ้านแค่นั้นแหละ ไม่ได้ไปไหนอีกเลย จนเช้าวันนี้ เหมือนโดนขังค่ะ อากาศก็หนาวออกข้างนอกขนาดหลังบ้านยังไปไม่ได้เลยมันหนาว ไปนั่งไม่ได้ค่ะ หลังบ้านหน้าบ้าน ก็เลยได้อยู่แต่ในบ้านเนี่ยค่ะ นอนจน9 โมง ตื่นขึ้นมาทำ กาแฟ วันนี้ก็ได้ เค้กวันแม่ที่ลูกสาวทำให้ค่ะ อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ มีเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นมัฟฟินเป็นถ้วยเล็กค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกสาวแม่ภาทำเค้กอร่อยค่ะทำอร่อย วันนี้ไม่ได้ ไปไหนค่ะ อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ กินเค้กเขาทำให้เมื่อวานค่ะ กินวันละหน่อยค่ะ กินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวจะอิ่ม <laughs> กินเค้กกับกาแฟค่ะ เป็นอาหารเช้า มีก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ล็อกดาวน์อยู่บ้าน หวานกำลังดีเลยค่ะกำลังดีเลย ลงตัวแบบ พอดีพอดีคือเขากะน้ำตาลได้แบบ ไม่หวานจน ติดลิ้นติดคอค่ะมันคือหวานนุ่มๆหวานกำลังดี แล้ว ครีมเขาเนี่ยนุ่มมากเลยค่ะ เสียดายมากเลยถ้า แม่ภาไม่ได้ล็อกดาวน์ก็จะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานกิน เพราะว่าเขาชอบมากเลยลูกสาวแม่ทำงานทำเค้กค่ะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ทำใจ <laughs> ทำใจได้อย่างเดียวค่ะ คือมันเป็นความตกใจที่เรา ตั้งรับไม่ทัน ไม่มีคนติดมาก่อนหลายเดือนมากเลยค่ะ เป็นครึ่งปีแล้วเราไม่มี new case ไม่มีคนติด พอมาเมื่อวานติดคนเดียวค่ะ ล็อกดาวน์เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูไทม์ไลน์เขาแล้วเขาไปทุกที่ค่ะ เขาไปทุกที่ในเมืองแคนเบราไปเยอะมาก ก็เลย รัฐบาลเขาก็เลย กังวลว่า มันจะติดหลายคน มันจะติดหลายคนแล้วถ้าเรายังออกจากบ้าน มันจะแพร่เร็วมากค่ะ ก็เลยล็อกดาวน์ทันทีแล้วเช็คไทม์ไลน์ใครที่ไปตรงนั้น ช่วงเวลานี้ให้ตรวจตรวจทุกคนเลยค่ะ แล้วใครที่แบบว่า ไปแต่ละที่เขาจะมี QR code ให้เช็คค่ะ QR code มันจะขึ้นในช่วงเวลานั้นเวลานั้นคุณต้องไปตรวจไปตรวจเขาจะแจ้งมาเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ล็อกดาวน์อาทิตย์หนึ่งเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ เป็นการ ล็อกดาวน์แบบกระทันหันแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบไม่ได้มีแผนอะไรเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาเล่าสู่กันฟังว่าในที่สุดที่ที่แม่ภาอยู่นี่ ที่ว่าปลอดภัยมานานก็ ล็อกดาวน์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมขอให้ทุกคนมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ